สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวรัชดาพรลำเพลินโชว์ Official ค่ะ เมื่อนี้มาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารนะคะ มาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารนะคะ ผู้ใดที่ได้ติดตามนะคะ ตอนนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งนำทัพนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมกับพ่อโจนะคะสองพ่อลูกคู่บุญค่ะพี่น้องจ้านะคะ มื้อนี้รวบรวมนะคะบ่อยากใส่คำว่าเอ่อเพิ่นเอิ้นว่าเอ่อเขาเอิ้นว่าถุงยังชีพแต่เป็นถุงกำลังใจนะคะพอว่าอีพ่อโจพาเว้านะคะ เป็นถุงให้กำลังใจอ่ามีแปรงสีฟัน ขนมอ่าของใช้ส่วนตัวของใช้ที่สำคัญที่พี่น้องอ่าอยู่ร่วมกันอยู่หม่องอพยพนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะคะ ที่เป็นหัวเรือ มื้อนี้น้องมิวนะคะ ถ้าน้องหมิวว่างนะคะ อีกวันสองวันนะคะ มีโอกาสน้องหมิวสิไปร่วมบุญกับน้องกับพ่อโจนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องหมิวยังอยู่บ้านอยู่นะคะบ่ทันได้กลับนะคะ อีกบ่โดนค่ะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่สิเข้าไปโดมนะคะ มีการประชุมกันนะคะ อยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยามแลง ฉะนั้นแล้วหมิวก็สิเดินทางไปสารคามนะคะ ตอนนี้นะคะ มาส่งข่าวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งพร้อมกับพ่อโจนะคะ พร้อมกับทีมงานคายอ้อนะคะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมโตกันนะคะร่วมโตกันร่วมโตกันในการจัดถุงนะคะ จัดถุงเพื่อไปแจกนะคะ เป็นถุงจากทางคายอ้อด้วยนะคะ แล้วก็เขาเอิ้นว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะส่งมอบให้กับพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นยังใช้คำเดิมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารนะคะพ่อๆแม่ๆพี่น้องที่เอ่ออยู่กับชายแดนนะคะ อยู่กับติดชายแดนหรือว่าได้ผลกระทบได้ผลกระทบจากการปะทะนะคะส่งกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะคะ ที่ได้ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ ขนาดเฮาบ่ได้อยู่ใกล้ๆเฮาก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็นห่วง หัวใจยอมรับว่าหดหู่แรงตอนนี้คือ โอ้ยนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งอ่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นศิลปินมหาชนอีกคนหนึ่งแล้วก็พอได้ยินข่าว พอได้ยินข่าวว่า พี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงหรือพี่น้องมีปัญหาหม้องใดอีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาฟ้าวทันทีทันเหตุการณ์ทันทีฟ้าวไปซอยนะคะเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าน้องก็เป็นศิลปินมหาชนน้องเกิดจากมหาชนนะคะน้องก็ตอบแทนสู่สังคมตอบแทน เอฟ ซี นะคะถือว่าถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีก็ว่าได้พร้อมกับพ่อโจนะคะผู้เป็นหัวเรือใหญ่ของลูกๆนะคะอีกหลายเรื่องราวนะคะมาฝากมาตอนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นั่นก็คือเรื่องสคริปต์สาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้สคริปต์สาวน้อยลำเพลินโชว์เริ่มที่จะจัดสคริปต์กันแล้วศิลปินแต่ละคนเมื่อวานนี้พี่วัดก็มีการโทรมาปรึกษานะคะในเรื่องของของการจัดสคริปต์บอกได้เลยว่าปีนี้พี่วัดบอกว่าอยากงัดความสามารถน้องๆศิลปินแต่ละคนนะคะที่มีความสามารถเอามาจุ่มเอามาตุ่มเอามาโฮมให้มันเป็นโชว์เอ่อคอนเสิร์ตนะคะแต่ละช่วงแต่ละคนนี่ให้มันโดดเด่นนะคะถือว่าเป็นผู้นำอีกหนึ่งคนที่ที่น้องๆให้ความหวังนะคะแล้วก็รู้สึกว่าพี่วัดก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่เหมาะกับการเป็นผู้นำนะคะอ้ายมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็คือเท่าที่ได้คุยกันกับพี่วัดนะคะพี่วัดศิวดลโทรมาว่าอ้ายอยากให้น้องๆได้แสดงศักยภาพที่เจ้าของมีออกมาให้เต็มนะคะแล้วก็น่าตื่นเต้นอีกนะคะฤดูกาลนี้โชว์น้องมิวสิเป็นรูปแบบใดเออพี่น้องจ๋าโชว์น้องมิวสิเป็นรูปแบบใดการแสดงสิมาแบบใดเฮามาลองลุ้นกันค่ะนะคะแต่ว่าโปรยๆก็ก็ยังคงความเป็นหมิวอยู่นะคะก็ยังคงความเป็นหมิวนะคะแต่ว่าถ้ามาลุ้นกันค่ะว่าน้องมิวสิทำโชว์ออกมาเป็นรูปแบบใดเนาะถ้าเบิ่งนะคะแต่ว่าจั่งใดก็ตามแต่ค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ปีที่สองที่มีศิลปินเข้ามาเสริมกองทัพมีแต่น้องๆต๊อกอ๊อกแต๊กแอ๊กตาฮักมีแต่คนที่มีความสามารถพร้อมเด้บ่แม่นว่าเข้ามาซื่อๆนะคะบ่แม่นว่าเข้ามาซื่อๆแต่ทุกคนมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาความสามารถการเต้นการรำการฟ้อนถือว่าเป็นหมอลำอีกหนึ่งคณะที่มาแรงแล้วก็เหมาะกับเด็กรุ่นใหม่นะคะอุ๊ยตื่นเต้นเนาะ โชว์ปีนี้สิเป็นในรูปแบบใด เริ่มจัดสคริปต์แล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มจัดสคริปต์แล้ว แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็ท่าจอบท่าเบิ่งว่ารูปแบบมันสิออกมาเป็นแบบใด เสริมอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เสริมอีกหนึ่งเรื่องที่อยากเอามาเว้านะคะ มาเว้ามาพูดมาคุยกันสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ น้องหมิวรัชฎาพร <laughs> คันผู้ใดติดตามนะคะ หมิวยังอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อค่ะบ่ทันได้ไปไสเด้อ ยังอยู่นำพ่อโจคือเก่านะคะ ยังไม่ได้ย้ายไปวงไหน ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในแผนของปีนี้นะคะ เรารอดูว่ากระแสจะเป็นอย่างไรแบบไหน แต่ว่าหลักๆก็คือมีแผนไว้ว่าเราก็ยังคงหมิวนะคะ น้องหมิวตอนนี้คือยังเน้นลำเพลินโชว์เป็นหลัก แล้วก็ถ้ามีงานรับเชิญนะคะ งานรับเชิญศิลปินหรือว่างานรับเชิญของน้องหมิวนี่ไปนี่น้องหมิวก็ไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่มันชนกันกับวงหมิวก็ไม่สามารถไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่างานใดที่มีเจ้าภาพว่าจ้างนะคะ เป็นงานรับเชิญนะคะ ก็ไปไปได้เหมือนกันนะคะ โดยผ่าน โดยผ่านซอนุชนะคะ โดย โดยผ่านซอนุชนะคะ ติดต่อการว่าจ้างนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใดที่เอ่ออยากได้น้องหมิวไปร่วมบุญนะคะ ร่วมงาน อยากได้น้องหมิวไปในรูปแบบรับเชิญนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ คันงานใดที่เป็นของวง หนูก็บ่สามารถที่จะไปได้ แต่ว่างานใดที่ว่าง มื้อใดที่ว่างนะคะ หมิวก็จะไปของเจ้าของในกรณีที่เพิ่นจ้างเด้อค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้หาคนจ้างก่อนนะคะ <laughs> ในช่วงว่างๆเราก็ว่ากันไปเนาะนะคะ ยามบ่ว่างเราก็ไปงานของเฮา งานวงเฮา ฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ผู้ใดที่อยากได้น้องหมิวรัชฎาพรนะคะ แต่ว่าติดต่อได้ทางซอนุชนะคะ ติดต่อได้ทางซอนุชนะคะ ภายใต้สังกัดลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ น้องหมิวยังยืนยันนะคะว่าหมิวรัชฎาพรยังคงอยู่ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ยังอยู่ภายใต้สังกัดอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ฝากบอกต่อๆกัน เผื่อลางคนเข้าใจผิด <laughs> ยังอยู่สาวน้อยเด้อ บ่แม่นอันเห็นเห็นหลายเมนเพิ่นมาเมนหลายเมนแล้วนะคะ บางคนเบิ่งแต่ต้นคลิป แต่ว่าบ่ได้เบิ่งท้ายคลิป แล้วก็อ่ามาเมนว่า เออ มาอยู่นำพ่อโจแล้ว อ่าได้แสงแล้วเก่งแล้วแล้วก็ไปหาประสบการณ์ข้างนอกจั่งซี้นะยังค่ะยังยังยังนะคะยังบ่ทันได้ไปไสนะคะยังอยู่นำพ่ออยู่คือเก่านะคะปีนี้ยังอยู่นำพ่ออยู่คือเก่ายังลุยกับลำเพลินโชว์คือเก่าค่ะฝากติดตามฝากให้กำลังใจค่ะมื้อนี้ลูกมาทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ทหารไทยใจกล้าของเราพี่ทหารไทยผู้เป็นรั้วของชาตินะคะส่งกำลังใจให้มิวมีโอกาสมิวกลับสารคามมิวมีโอกาสมิวสิไปซอยอีกแห่งหนึ่งค่ะอาจจะช่วยหน่อยหรือหลายก็สิซอยให้ได้ที่ที่สุดนะคะสิอันใดที่พ่อซอยได้ก็สิไปซอยจับโน่นจับนี่เล็กๆน้อยๆจับหน่อยๆร่วมกันหลายๆคนมันก็เป็นก้อนใหญ่ๆเนาะนะคะฝากติดตามฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะหมิวรัชฎาพรลำเพลินโชว์ Official สำหรับวันนี้ลูกไปก่อนนะบ๊ายบาย